สวัสดีครับ ก็ ผมชื่อ Nattanan นะครับ ก็เรียกอาจารย์นัทก็ได้นะ วันนี้ก็มาทักทายนะครับ ทุกๆคนนะ แล้วก็ จะมาสอนวิธีการ เขียนโปรแกรมนะครับ เขียนโปรแกรมคือเขียน Visual Basic 6 นะครับ โดยการเขียน Browser นะครับ หรือว่าพวก Internet Explorer เนี่ยแบบง่ายๆกันนะครับ ก็เราก็จะมาดูวิธีการเขียน Browser แบบง่ายๆกันนะครับ ไปดูกันเลยครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ให้เราติดตั้งโปรแกรม VB6 นะครับ เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ทำการเปิด โปรแกรมขึ้นมา เมื่อเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย นักเรียนทุกคนนะครับ ก็ไปที่ เมนูไฟล์ New Project นะครับ แล้วก็เลือก โปรเจกต์ที่ต้องการก็คือฟอร์มนะครับ แล้วก็กดโอเคเข้าไปนะครับ ตั้งชื่อฟอร์มเข้ามา อันนี้ก็คือหน้าของเว็บ Browser ที่ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ สิ่งแรกที่เราต้องใส่ลงไปคือ text box นะครับ ก็คือตัว AB นี่นะครับ อันนี้เรียกว่า text box ใส่ text box ลงไปนะครับ ด้านขวานี่คือช่อง properties เรามาดูช่อง properties กันว่ามีอะไรสำคัญกันบ้าง ช่องแรกคือ name นะครับ คือ ตัวคำสั่ง ที่เราใช้เรียก text box ตัวนี้นะครับ ก็ ตัวคำสั่งที่เราใช้เรียก text box ตัวนี้นะครับ ผมจะตั้งชื่อว่าเป็น text 1 นะ ส่วนข้อความที่อยู่ใน text box เนี่ย เราจะอยู่ที่ใน ช่องด้านล่างก็คือคำว่า text ครับ นี่ตรงนี้นะ คือช่องที่ เราจะตั้งเป็นค่า default ที่จะอยู่ในเป็นตัวหนังสือที่อยู่ใน text box นะครับ ปุ่มต่อมาคือปุ่ม button นะครับ ให้เราใส่ปุ่ม button ลงไป ด้านบนสุดคือ name name คือค่าตัวที่ใช้ในการเรียกชื่อของปุ่มในนี้นะครับ คือ button 1 นะครับ ส่วนอันนี้คือ ตัวนี้เลยครับ web browser นะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยนักศึกษาทุกคนเนี่ยที่เข้ามานะครับ เปิดโปรแกรม VB6 เนี่ย จะยังไม่มี component ที่ชื่อว่า web browser นะครับ ให้เรากดปุ่มคลิกขวา เลือก component ลาก scroll bar ลงมาด้านล่างนะครับ ดูคำสั่งที่ชื่อว่า Microsoft Internet Transfer Control 6.0 นะครับ แล้วก็ Microsoft Internet Control 2 ตัวนี้ให้เราติ๊กเครื่องหมายถูก นะครับ ให้เราติ๊กเครื่องหมายถูกทั้ง 2 ตัวนี้ แล้วกดปุ่มโอเคนะครับ ก็จะได้ ทั้ง iNet แล้วก็ Web Browser ขึ้นมานะครับ ให้เราทำการ คลิกที่ปุ่ม Web Browser แล้วก็ลากนะครับ ลากยาวเลยเป็นกล่องสี่เหลี่ยมยาวๆนะครับ ให้เต็มหน้าจอ เพื่อช่องนี้เนี่ยจะเป็นช่องที่เราจะทำการท่องเว็บไซต์นะครับ ต่อมาการเขียนคำสั่งเพื่อให้เว็บ Browser เนี่ย สามารถทำงานได้นะครับ คือเขียนโปรแกรมลงไปนั่นเองให้เราเริ่มที่ว่า เราจะมาตั้งคำถามให้ตัวเองก่อนว่า เราจะเขียนที่ อีเวนต์อะไร อีเวนต์อะไรหรือว่าเหตุการณ์ไหนๆนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ที่เราจะ ทำเพื่อให้ โปรแกรมทำงานเนี่ย คือเหตุการณ์ที่มีการกดปุ่ม go เมื่อมีการกดปุ่ม go เนี่ย เว็บ Browser ก็จะแสดงผลลัพธ์ขึ้นมานะครับ เราก็แค่ทำการดับเบิลคลิกที่ปุ่ม go ก็จะมีหน้าต่างโปรแกรมโค้ดขึ้นมานะครับ ให้เราดูด้านบนซ้ายมือก็คือ button 1 นะครับ ด้านขวามือคือ Event อะไร Event Click เมื่อ button 1 ทำการคลิกจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เมื่อ button 1 ทำการคลิกจะเกิดอะไรขึ้น เราก็มาดูกันนะครับว่าโค้ดที่เราใช้เนี่ยสั้นนิดเดียวนะครับ แค่1บรรทัดเท่านั้นเอง ก็คือ Web Browser Web Browser คืออะไร Web Browser คือชื่อเรียกของตัวนี้ครับ คือ Web Browser 1 เนี่ยผมตั้งชื่อไว้ว่า Web Browser นะครับ คือการเรียกตัว Web Browser ตัวนี้ขึ้นมา เดี๋ยวผมจะเขียนใหม่ให้ดูนะครับ ลบทิ้งไปก่อน ผมก็จะเขียนใหม่ให้ดูนะครับว่า Web Browser จุด อันนี้คือ Method กับ Properties ที่ขึ้นมานะครับ ที่เราสามารถใช้ได้นะครับ เราจะทำยังไงล่ะที่ถึงจะทำให้เว็บ Browser เนี่ยทำงานเมื่อมีการคลิกปุ่ม button ใช้ method ที่ชื่อว่า navigate นะครับ พิมพ์คำว่า navigate space bar กดปุ่มเท่ากับ เมื่อ navigate เท่ากับอะไร เว็บ Browser ถึงจะทำการท่องเว็บนะครับ ก็คือ ต้องเอา URL ที่ของเว็บไซต์นะครับ เป็น navigate ให้เว็บ Browser นะครับ ก็คือ text 1 text นะครับ กด enter เพียงเท่านี้ครับ ก็สามารถสร้างเว็บ Browser เล็กๆ ขึ้นมาได้แล้วนะครับ ไม่ยากไม่เย็นอะไรเลยนะครับ text 1 text คืออะไรมาดูกัน text 1 คือตัวนี้ครับ จุด text ก็คือข้อความที่อยู่ข้างในของ text 1 นั่นเองนะครับ เราจะมาลองรันโปรแกรมกันดูนะครับ คลิกที่เครื่องหมายปุ่มลูกศร start Stop ไปก่อนนะครับ เราต้องทำการตั้งค่าโดยการไปที่ Project Project Properties ตั้งค่าว่า Startup Object เนี่ย ฟอร์มที่เราจะเริ่มต้นทำงานเนี่ยคือฟอร์มอะไรนะครับ ของผมคือฟอร์ม 9 ดังนั้นเราไปที่ฟอร์ม 9 นะครับ แล้วกดปุ่มโอเค แล้วกดปุ่ม Run อ๋อ โทษทีนะครับ นักศึกษา ตรงนี้จะไม่มีเครื่องหมายเท่ากับนะครับ พอดีอาจารย์ลืมไปนะครับ ต้องเอาเครื่องหมายเท่ากับออกนะครับ กดปุ่ม run ใหม่อีกทีหนึ่งอ๋อ คือตรงนี้จะมีการซ้ำกันนะครับ ทำให้เกิด Error คือเรามี Event Form Load อยู่แล้ว ถ้าเรามี Event Form Load ขึ้นมาอยู่แล้วเนี่ย คุณจะเห็นว่ามันจะซ้ำกับ Event Button 1 จุดคลิกนะครับ ดังนั้นให้เราลบ Private Sub Event Form Load ลงไปก่อน อย่างนี้ เห็นไหมครับ พอเรากดปุ่ม Run ปุ๊บ เราก็จะไม่มี Error แล้วนะครับ เป็นการแก้ปัญหา อย่าให้ Event เนี่ยทับกันได้นะครับ Event Form Load คือเมื่อเราเรียกฟอร์มขึ้นมาเนี่ย โดยการรันโปรแกรมนะครับ Form Load จะให้ทำการสั่งโปรแกรมให้ทำยังไงนะครับ ซึ่งทับกับการกดปุ่ม Go ของเรานั่นเอง Button 1นะครับ ดังนั้น เมื่อเราเปิดโปรแกรมของเราขึ้นมาแล้วนะครับ เราต้องการที่จะท่องเว็บไซต์ สมมุติผมต้องการเข้าไปในเว็บไซต์ไทยรัฐ ไทยรัฐ.co จึงจะสามารถทำได้เป็นปกตินะครับ เอ๊ะ ทำไมมันเกิด error นะ เดี๋ยวขอผมดูก่อนนะครับ อ๋อ นักศึกษาจะต้องทำการเขียน URL ตัวเต็มนะครับ คือมี HTTP นำหน้าด้วยนะครับ ถึงจะสามารถท่องเว็บไซต์ได้ตามปกตินะครับ เอาละทีนี้เห็นแล้วนะครับว่าเราทำการสร้างเว็บ Browser อย่างง่ายๆขึ้นมาได้แล้วนะครับ ซึ่งจะมี scroll bar แถบด้านขวา กับ scroll bar แถบด้านล่างนะครับ ให้เราสามารถท่องเว็บได้ตามปกตินะครับ นี่คือเว็บไทยรัฐนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะสามารถท่องเว็บไซต์ได้ตามปกตินะครับ อันนี้ก็เป็นการเขียนเว็บ Browser เล็กๆ อย่างง่ายๆนะครับ ก็ให้นักเรียนลองไปใช้กันดูนะครับ ก็ไม่ยากไม่อะไรเลย ใช้คำสั่งแค่คำสั่งเดียวเท่านั้น คือเว็บ Browser จุด navigate text 1 จุด text นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องใช้คือ text box command button แล้วก็เว็บ Browser นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็เราก็มาเรียนรู้กันเล็กๆน้อยๆแค่นี้นะครับ ก็ครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะ